ดูแลหน้ากล้างให้หน่อยค่ะ วัด วัดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับป้าหน่อยนะคะ ช่องป้าไปเรื่อยนะ วันนี้ป้ามีอะไรจะมาบอกเพื่อนๆก็คือ ป้าอยากกินปู แต่เราจะไม่ไปซื้อที่ตลาดนะคะ นี่อุปกรณ์ป้าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปตกปูกันนะคะ ตกที่บ่อบ่อปูนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้ป้าจะได้กินปูหรือเปล่านะคะ อ่าเพื่อนๆเรามาถึงบ่อตกปูแล้วนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ตก ตกปู หรือว่าตกกุ้งก็ได้นะคะ แต่วันนี้มีปูอย่างเดียวนะ
เราต้องชั่งกุ้งชั่งทุ่นเหมือนกันนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันกับการตกกุ้งนะคะ เหมือนกันนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าป้าจะพาไปตกกุ้งนะคะ วันนี้ขอปูก่อนนะป้าอยากกินปู อ่าอันนี้เราได้คันแล้วนะคะ เราชักคันออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาชั่งทุ่นชั่งทุ่นกัน ระหว่างรอนะคะ ระหว่างรอร้านบ่อเปิดนะ เราดูระดับน้ำนิดนึงนะ อ๋อบ่อนี้ตื้นนะคะไม่ลึกเดี๋ยวขอเปลี่ยนดีกว่านะคะ
อ่าเราชั่งทุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้บ่อก็ปล่อยปูแล้วนะ เห็นไหมคะ ทางบ่อเขาเริ่มปล่อยปูแล้วนะคะ อันนี้เป็นเหยื่อของที่บ่อนะคะ ก็จะมีกุ้ง กุ้งสดนะคะ เดี๋ยวป้าใช้อันนี้เลยนะ เพราะว่าทางบ่อเขามีเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าทุ่นจมเมื่อไหร่เราเตรียมวัดได้เลยนะคะ รอเวลาไปนะคะ เอาได้แล้วฝั่งนู้น
ยังค่ะยังค่ะ ยังไม่ได้ค่ะ
ทุ่นจมแล้วค่ะ
เริ่มทานแล้วค่ะ เริ่มได้แล้วค่ะ
อ๋อ ฝั่งนู้นได้แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
อ่าได้แล้วค่ะนี่นะคะ โชว์ก่อนโชว์ก่อน
ส่วน ของป้ายังไม่ได้เลยนะ เมื่อกี้ทุ่นจมไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่วัดไม่ติดนะ
สามเวทีฮอตอาร์ตธนกรวันนิมมานเชียงใหม่ทีซีดีซีขอนแก่น
นี่นะคะเพื่อนๆเตรียมเตรียมตัวปล่อยแล้วนะคะตัวใหญ่มากเลย
เจ็ดพฤศจิกายนนี้เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปที่จูเท่านั้น
นี่โลนึงถึงไหมอ่ะลุงหลง โลนึงเหรอ
ก็เกือบเกือบโลมัน
สาม เกือบโล
อยู่ไซส์ประมาณ
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ได้ใกล้เวลาปล่อยแล้วนะคะ ป้ายังตกไม่ได้เลยนะ
นี่ก็มีเขาก็จะเป็นไซส์ตัวเมียอยู่ในนั้น
อ๋อไซส์นี้ก็มีนะคะเพื่อนๆ
มีตัวเมียกับตัวผู้อะ
ปูไข่เนาะ
ไข่มั่งไม่ไข่มั่งแล้วมัน
อ๋อ คละกันนะ
ก็คือเป็นตัวเมียค้ากันมา
คละกัน
ไม่ได้เรียกถ้าเรียกมาไม่ไหว
นี่ในตะกร้านี้อีกนะคะ นี่โอ้ อันนี้คือรอเวลาปล่อยนะ ป้าจะได้สักกี่ตัวนะคะ วันนี้ป้าจะได้กินปูหรือเปล่านะ เพื่อนๆลอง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 เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ <laughs> มาแล้วนะคะปู ปล่อยใกล้ๆคันเลย <laughs> เดี๋ยวเรารอมุมเนี้ย น่าจะมาเดินมาแถบนี้บ้างนะคะ ป้าเขาให้
ถ่ายไม่ได้ ไม่ได้เลยสายตา
เอาปึ๊กเลยครับปึ๊ก
เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูของน้า น้าอะไรคะ
แจ่มครับแจ่ม
น้าแจม ดูสิ สองตัว อ้าว ได้สามตัวแล้วไม่ใช่เหรอ
สามสามสามกำลังมากำลังมา
อ๋อ กำลังมา
กำลังโผล่
อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนคันนะคะ พอดี เจ้าของบ่อคันมาให้
อ่า ข้างหลังก็มามืดอีกแล้ว
ใหม่นะ เผื่อจะหมานขึ้นนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆป้าได้แล้วนะคะ หนึ่งตัวนะคะ นี่ค่ะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ พอดีแบต แบตป้าหมดนะ เลยไม่ได้ดูตอนวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าป้าจะได้กี่ตัวนะคะ คุณมีอาการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะได้ปูไหมนะคะ
อยากจะได้เว้ยนะ ลงทุนเลย
อุ้ย ได้ อ่านี่นะคะเพื่อนๆป้าได้ตัวแล้วนะพอดีโทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่นะคะกล้องชาร์จแบตอยู่เสียดายจังเลยเดี๋ยวเรารอตัวใหม่ตัวนะเดี๋ยวป้าต้องเอาไปให้เขามัดกล้ามให้นะคะ อ่านี่ตัวใหญ่เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปให้เขามัดกล้ามให้ให้ลุงหลงมัดกล้ามให้หน่อย
จะถ่ายทำไมอ่ะ จะถ่ายทำไมอ่ะ
รอสิบสองมาก่อนนะ
โอ้โห
ช่วงนี้เป็นตกปูเหรอคะลุงโหน่ง
ตัวใหม่กว่า
ใช่ครับตอนนี้ปล่อยปล่อยปูอย่างเดียว
อ๋อปล่อยปล่อยปูนะ
อ่า
ปกติก็จะปล่อยกุ้ง
อ่า
แต่ว่าเป็นช่วงๆนะคะเพื่อนๆก็ติดตามได้ทางเพจของบ่อตกกุ้งลุงโหน่งนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปตกกันต่อนะ
ก็ตัวนั้นมันสามสามไอ้ข้างหลังมันสามสามตาใช่ไหมเลยวิ่งปุ๊บโดนนู่นเลยอ่ะ
ทุ่นจมแล้วนะคะ ทุ่นจมไหมจมไหมจมไหม
วิ่งมันวิ่งแล้วมาวิ่ง
ทุ่นมีอาการอีกแล้วนะคะ ปล่อยอีกแล้ว ป้าจะลองวัดดูแล้วนะคะ อุ๊บโอ้โห เพื่อนจมแล้วจมแล้ว โอ้ย
อย่าปล่อยให้มันเดิน
มัน
ตึง
วัดแล้วค่ะ
เออนั่น
โอ้ยมันไม่ดีเลยนะ ท่าทางจะตัวใหญ่ใหญ่ลุงนะ
เฮ้ยเอาช้อนช้อนข้างล่างนี่
โอ้ย ว่าแล้วเชียว
ตอนนี้เราไปไหนแล้ว
ได้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่นะคะ กล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็นได้แล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไป มัดกัน ใกล้จะหมดเวลาหมดเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาสรุปกันป้าได้กี่ตัวนะคะ แน่ สามตัวค่ะ โอเคเดี๋ยว รอบหน้าต้องมีแก้มือแน่นอนเลยนะคะตกปูนี่ครั้งแรกของป้าเลยนะ ต้องใจเย็นกว่ากุ้งนะคะ ดูสิโอ้โห นี่นับตัวไม่ได้เลยเนี่ยเยอะเกิน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สุดยอดเลยกี่โลได้ถึงโลไหมเนี่ย ครั้งแรกของการตกปูนะ น่าจะได ครึ่งโล
เลย
ว้าว เจ็ดโลได้ไหม เอ้ยไม่ใช่เจ็ดขีด
เจ็ดเจ็ดขีดเจ็ด
เจ็ดขีด
สามตัวเจ็ด
สามตัวนะคะ ลุงโหน่งบ่อตกกุ้งลุงโหน่งนี่อยู่พิกัดไหนคะเนี่ย
เอ่อซอยวัดด่านนะตรงข้ามกับด่านสำโรงยี่ยี่สิบสี่
ซอยวัดด่าน อ๋อ
อ่ามาปักหมุดมาก็ได้ปักหมุดก็มาถึง
ตรงข้ามกับ อ่า เพื่อนๆลองติดตามได้ที่เพจบ่อตกกุ้งลุงโหน่งนะคะ ว่าวันนี้ตกปูหรือว่ามีกุ้งนะคะ มีกุ้งหรือมีปูนะคะ ชั่วโมงเท่าไหร่คะ
เออตอนนี้ร้อยยี่สิบฮะตกครบสี่ชั่วโมงสี่ร้อย
อ๋อ โปรโมชั่นเนาะ
อ่า
โอเค เพื่อนๆลองตามมาได้นะคะ ที่บ่อตกกุ้งลุงโหน่งเนาะ วันนี้ป้าก็ได้ ปูกลับไป
ป้าไปเรื่อย
บ้านแล้วนะคะ ค่ะ ที่ป้าไปตกปูมานะคะ ป้ากลับมาแล้วและนี่ค่ะคือผลงานนะคะ เป็นปูนึ่ง ซึ่งป้าอยากกินปูก็ต้องได้กินปูนะคะ แต่ไปซื้อตลาดมันง่ายเกินไปค่ะ อ่า นี่นะคะ ผลงานของป้าครั้งแรกในการตกปูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เพื่อนๆ ฝาก อ่า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ